สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ อีก หนึ่งร้อย คลิปนะ อีก หนึ่งร้อย คลิป กับอีก หนึ่งร้อย วันนะฮะ ที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะ เพราะตอนนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหมฮะ อีก หนึ่งร้อย วันก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา วันนี้นะหลายคนก็เอาโพลนะของ Fox News เนี่ยมาแชร์กันเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราหยิบดวงสองคนมาเทียบใช่ไหมฮะคุณกมลาแฮร์ริสมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดนัลด์ทรัมป์มี หกสิบ แต่ทำไมผลโพลออกมาในลักษณะนี้ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะ เอ่อ ถ้าเกิดนะ คนเนี่ยนะฮะเขาอยากได้ประชาธิปไตยนะ เขาจะเลือกเดโมแครต แต่ถ้าเกิดเขาอยากได้เรื่องปากท้องเนี่ย เขาจะเลือกรีพับลิกัน ประเด็นปัญหาก็คือผลโพลของสำนักข่าว ก็ต้องไปดูด้วยนะ ว่าคอลัมนิสต์หรือบรรดานะฮะผู้จัดการเขาชอบฝั่งไหนนะฮะก็ต้องดูนะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยออกมาก็อาจจะขัดแข้งขัดขานะคนบางกลุ่มบางก้อนก็อาจจะไม่พอใจ ถ้าเกิดคุณเลือกสำรวจนะคนกลุ่มหนึ่งก็จะได้ผลโพลอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมให้คุณดูนะฮะในอดีตตอนที่โดนัลด์ทรัมป์นะเออแข่งกับคุณฮิลลารีคลินตันนะเราไปเอาอดีตมาดูเลยนะตอนนั้นเนี่ยอันนี้คือผลโพลนะ ซี เอ็น เอ็น ฮะผลโพลนะนี่คือผลโพลนะ ผลโพลตอนนั้นเนี่ยคุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยนำทรัมป์อยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะทรัมป์นะฮะเออเป็นรองของฮิลลารีคลินตันอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสุดท้ายแล้วใครได้ทรัมป์ฉะนั้นแล้วเนี่ยผลโพลก็ไม่แน่ฮะ สำคัญที่สุดคืออย่างนี้นะฮะข่าวณวินาทีสุดท้าย หมายความว่ามันจะต้องมีตัวแปรสำคัญที่หักและเปลี่ยนใจคนในช่วงใกล้ๆวันเลือกตั้งนะคือคือจริงๆในเหตุการณ์รอบเอ่อรอบสังหารทรัมป์เนี่ยนะฮะมันเกิดเร็วนิดนึงนะถ้าเกิดในช่วงเลือกตั้งเนี่ยใกล้ๆเลือกตั้งจะเป็นผลดีแต่พอมาเกิดห่างกันนิดนึงมันก็เลยเป็นลักษณะที่มันอาจจะแผ่วหรืออาจจะมีข่าวอื่นกบแต่ทรัมป์เองเขาอาจจะมีไม้เด็ดก็ได้นะเออเราก็ต้องดูกันไปอันนี้เป็นอดีตบางทีเนี่ยผลโพลก็เชื่อไม่ได้นะอีกอันนึงเนี่ยหลายคนก็ไปหยิบเอาไว้เลือกเอ่อเรื่องการทายผลใช่ไหมฮะเพราะไอ้นั่นมันเป็นการเสียตังค์นะเพราะมันต้องทายผลฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไปหยิบเอาทายผลมาเพราะว่ามันจะสื่อให้เห็นว่า เออคนที่นะเออเลือกเนี่ยเขาต้องจ่ายเงิน นะเพื่อทายผลพอจ่ายเงินเพื่อทายผลเนี่ยคือคุณเสียตังค์ไงพอเสียตังค์เนี่ยความเป็นเอ่อธรรมชาตินะมันเป็นคะแนนเสียงแบบออร์แกนิกนะมันก็มีความเป็นไปได้สูงแต่ผลโพลในการสำรวจเนี่ยบางทีคุณอยากเลือกสำรวจใครอ่ะ ถ้าเกิดคุณสำรวจคนที่เป็นเดโมแครตเขาก็เขาก็เลือกเดโมแครตนะถ้าคุณสำรวจรีพับลิกันมันก็เป็นรีพับลิกันฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่คนสำรวจนะอ่าว่ากันไปนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดอยากจะรู้ดวงก็ไปดูคลิปเมื่อวานนะเออวันนี้นะจะมีการอัปเกรดระบบนะฮะเป็นการอัปเกรดเอ่อ วี สาม หนึ่ง จุดสาม นะเออซึ่งจะมีการอัปอัปเกรดอีกสามชั่วโมงข้างหน้าฉะนั้นวันนี้นะก็งดทำธุรกรรมไปสักวันหนึ่งก็คงไม่มีใครทำธุรกรรมหรอกแต่ก็อาจจะมีคนเอาไป stake ใช่ไหมฮะ เพราะอะไรฮะตอนนี้เนี่ยยอด stake เนี่ยนะฮะอยู่ที่สิบห้านะ staking ratio นะ สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะฮะเออคนมันเบื่อหน่ายไงพอคนมันเบื่อหน่ายราคาที่มันขึ้นขึ้นลงลงจริงๆนี่มันก็อาจจะเป็นกลอุบายของวาฬก็ได้นะตบขึ้นตบลงให้มันเบื่อสักข้างหนึ่งเอาไป stake เยอะๆเพราะอะไรฮะ เพราะถ้าเกิดมันเผาสักหนึ่ง trillion มันมีผลเลยไงนะคือเผาหนึ่ง trillion เนี่ยเอาไปดองไว้ในเอาเอาไปดองไว้ในการ stake หนึ่ง trillion เผาหนึ่ง trillion ก็เหมือนเผาสอง trillion น่ะเพราะอุปทานหมุนเวียนมันไม่พอนะมันก็ขึ้นเป็นธรรมดา คือบางทีเนี่ยไอ้การทดสอบเรื่องสภาพคล่องไม่พอให้ซื้อ นะฮะ หมายความว่าคือเหรียญไม่พอให้ซื้อเพราะเหรียญเนี่ยไปถูกแช่ไว้แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันก็เหมือนง่ายๆเลยนะฮะเออเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการแฮ็ก นะ บี ที ซี ทักของตุรกีอ่ะที่ทำให้ราคา Luna C ในกระดานที่ไม่มีสภาพคล่อง Luna C ให้ซื้อเนี่ยทำให้ Luna ถึงหนึ่งเกือบหนึ่งดอลลาร์นะเออถ้าใครจำเหตุการณ์นั้นได้นะเพราะมันมีการโอนนะฮะ Luna C ออกจากประเทศตุรกีหมดเลยแล้วตอนนั้นเขาก็โทษไทยด้วยเพราะว่าอะไรเพราะมันมีแคมเปญไอ้ Binance Thailand ที่ให้โอนเข้ากระดานอ่ะนะฮะแล้วจะได้เหรียญอะไรประมาณนี้เขาก็โอนกันมาที่นี่หมดเสร็จแล้วเนี่ยสภาพคล่องที่ตุรกีมันไม่มีเหมือนเอาง่ายๆอ่ะคุณเอาผลไม้นะที่มัน มันมันหายากเอาไปขายสักที่หนึ่งอ่ะของมันต้องแพงเป็นธรรมดาคือของมันหายากถ้าเกิดสภาพคล่องในแต่ละประเทศมันหายากเนี่ยคือต้องบอกเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าบางทีในกระดานเขาต้องมีสภาพคล่องให้ลูกค้าซื้อถ้าสภาพคล่องไม่มีอ่ะมันก็เหมือนของหายากราคามันก็ขึ้นเรื่อยอ่ะนะฮะนี่ก็ว่ากันไปสำหรับตัวลูน่านะก็ไม่แน่นะการที่กดดันให้คนไป stake เยอะๆนี่ก็อาจจะเป็นผลดีเพราะว่าไงเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการเผาใหญ่โดย Terraform Lab แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะทุกคนก็ต่าง จินตนาการนะฮะไปต่างๆนานาที่เรารวบรวมได้เนี่ยมันก็จะพอมีประมาณสัก หกแสน ล้าน Luna C นะแต่ถ้าเกิดมันรวมของ บี ที ซี ทักด้วยเนี่ยมันก็จะถึงหนึ่ง trillion นะตามที่ผมเคยเอามาวิเคราะห์อันนั้นเป็นการวิเคราะห์แบบมีหลักการนิดนึงไม่ใช่มโนแบบไม่มีข้ออ้างอิงเลยอันนี้มันก็เกินไปนะอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องในการใช้ ยู เอส ที ซี นะจริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยที่ทำให้ราคามันขึ้นได้หลังจากที่มัน peg กันแล้วเนี่ยนะฮะ ยู เอส ที ซี เนี่ยต้องมีการใช้ตอนนี้เนี่ยนะฮะ มันมี เอ่อ stable coin มั้งเขาเรียก stable coin นะ stable coin ตัวหนึ่งที่ใช้ USDC ไปค้ำประกันเพื่อสร้างนะฮะ CDT ขึ้นมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยดังนะฮะ แต่ก็ยังถือว่ามีการใช้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ อนาคตมันต้องเป๊กก่อน คือวัตถุประสงค์หลักของ USDC เลยเนี่ย เออ มันต้องเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าซื้อ USDC เพื่อฝากแล้วได้ดอก นะฮะ เอ่อ เอาไปฝากแต่ละโปรเจกต์โปรเจกต์ ไอ้โปรเจกต์ ถ้าสมมุติถ้าเกิดคุณอยากใช้ เอ่อ หาเงินทุนใช่ไหม หาเงินทุนไปทำโปรเจกต์ คุณก็เปิด stake นะ ทุกคนก็จะเอา อ่า USDC เนี่ยที่ซื้อไป stake พอ stake เสร็จเนี่ยก็จะเอาเงินนั้นเนี่ยไปทำโปรเจกต์ แล้วก็ส่งมาเป็นผลกำไรก็คือดอกเบี้ย เอาง่ายๆเลยก็คือ USDC มันก็เหมือน มันก็เหมือนปล่อยกู้อะ เป็นการปล่อยกู้ในระบบนะ เออ มันเหมือนเป็นระบบธนาคารน่ะนะ ทำให้ธนาคารเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่หรอก จริงๆเนี่ย ไอ้ไอ้ Terraform Lab เนี่ยนะ ถ้า ถ้าเกิดขึ้นนะ แล้วมันทำได้สำเร็จเนี่ย มันก็จะมีคนลงขันอยู่พอสมควรนะ ที่จะทุบหัวมันนะ มันก็เป็นธรรมดาแหละที่จะมีคนโจมตีนะ ผมก็ลงขันเลยนะ คุณทำตัวเยี่ยงธนาคารนี่นะ คือเอาเงินดอลลาร์มาซื้อ USDC ใช่ไหม พอซื้อเสร็จคุณก็ไป stake นะ ได้ดอก ไอ้คนที่รับฝากให้ดอกแพงนะ แล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปทำอะไร ไปทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่น แล้วก็เอามาจ่ายเงินจ่ายดอกเบี้ยให้คุณนะ เขาอาจจะเอาเงินนั้นไปอะไรนะ ไป ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้นะ หรือเอาเงินนั้นไปทำอะไรก็ช่างเถอะนะฮะ แล้วก็จ่ายดอกคุณคืนมา ในลักษณะเป็นการตอบแทนในทางกู้ยืมเงิน เขาเรียกว่า DeFi ระบบ DeFi ฉะนั้นแล้วเนี่ย ระบบนี้มันเกิดมาเร็วไปทำให้ธนาคารต่างๆนี่ก็ไม่ค่อยโอเคนะ แต่ถ้าเกิดมันมีการใช้ USDC ในอนาคตจริงเนี่ย อันเนี้ยมันจะกลายเป็นเหรียญอะไรรู้ไหม เหรียญที่เป็นของชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนยิ่งกว่าประชาธิปไตยซะอีกนะ อ่ะ ว่ากันไปนะ อีกเรื่องนึงนะ ก็เป็นเรื่องการอัปเกรด ตรงนี้เนี่ยมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะ ไอ้ Tax to Gas เนี่ย มันเหมือนจะเป็นการทำให้เชนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะ ทุกเชนเนี่ยเขาพยายามที่จะ จะทำยังไงอ่ะ จะทำให้ free gas นะ หมายความว่าไร้ค่าธรรมเนียม แต่ไอ้ Tax to Gas เนี่ย ไอ้ Tax เนี่ยนะ Tax เนี่ยคือภาษีเพื่อที่จะลดอุปทาน แก๊สเนี่ยคือค่าธรรมเนียมนะ ปัญหาก็คือจริงๆเราควรจะทำให้มันเป็นศูนย์เลยดีไหม เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมันมาใช้นะ พื้นที่ในการทำธุรกรรม อย่างที่บอกว่า หกจุดแปด trillion เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เยอะ นะฮะ คุณลองไปเปรียบเทียบดูนะ ถ้าเกิดทุกคนในโลกมันเข้ามาใช้ ถ้าคุณสร้างโปรเจกต์สวยๆนะ น่าใช้อ่ะ ผมว่าบางทีอุปทานนะ หลังจากนี้มันก็อาจจะ เขาจะบอกไงอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่คิดก็ได้นะ หก trillion เนี่ยยังถือว่าน้อย เพราะอะไรฮะ หนี้ของอเมริกาเนี่ยนะ ตอนนี้ขึ้นเป็น สามสิบห้า trillion แล้ว นะฮะวนไปนะปิ้นตังใช้หนี้วนไปฮะสำหรับอเมริกาตอนนี้หนี้ของอเมริกาทะยานขึ้นสามจุด ก็คือสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะนี่ถือว่าเป็นสัญญาณ เออสัญญาณฟองสบู่ก้อนใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะส่วนดอกเบี้ยนะที่อเมริกานะจะต้องจ่ายรู้สึกว่าจะหนึ่งจุดเกือบสองล้านล้านแล้วนะดอกเบี้ยเฉพาะ ไอ้ดอกเบี้ยนี่ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะคือหนี้หนี้เงินต้นแล้วมันก็มีหนี้ดอกเบี้ยด้วยฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนหลังจากนี้อเมริกาเนี่ยจะต้องพิมพ์เงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยนะ คือเงินต้นไม่ต้องว่าจะได้คืนเนี่ยเอาแค่ดอกเบี้ยนี่จะมีจ่ายหรือเปล่าหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเอาว่ากันไปสำหรับตัวหนี้อเมริกานะเออส่วนเหรียญรูปถ้วยผมจะบอกอย่างนี้ฮะถ้าเกิดคุณปิดเนี่ย ไอไอเวิร์กนี้ทั้งเวิร์กนะ เนี่ยปิดเวิร์กนี้ทั้งเวิร์กนะคุณไม่ต้องไปเห็นมันนะ คุณจะคิดว่าไอเหรียญนี้เนี่ยมันตายแล้วนะเออเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญโอ้ไม่น่าจะมีความหวังอะไรเลยนะไอช่วงโซนเนี้ยมีแต่ความเงียบเหงานะ volume ก็น้อยนะดูกระปุกกระปิตะมุตะมิมากนะผลสุดท้ายเป็นไงล่ะปวดขึ้นไปนะแล้วก็ทำรูป cup นะเกือบทะยานขึ้นสู่เขาเรียกไง all time high เดิมเอ่ออันเนี้ยคือเหรียญรากมะม่วงคือไอตอนที่มันเป็นรากมะม่วงเนี่ยนะฮะมันคือทำก้นถ้วย หลายเหรียญเลยนะที่ผมเห็นนะคุณต้องมองภาพใหญ่อันนี้คือภาพใหญ่บางทีเราไปดูภาพเล็กๆไงอันนี้เป็นแท่งเดือนนะอันนี้คือ bull run รอบที่แล้วนี่คือ bull run รอบที่แล้วนะ ไอเนี่ยยังไม่เข้า bull run เลยฮะมันแค่ pre-bull อันเนี้ย pre-bull นะ bull run หนึ่งมันยังไม่เริ่ม bull run หนึ่งมันตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาของปีนี้ นะแล้ว bull run สองเนี่ยซึ่งจะจบเนี่ยเออเขาเรียกว่าห้าร้อยวันหลังจาก halving เนี่ยจะเกิดตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาของปีหน้านะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือ pre-bull นะ pre-bull เนี่ยมาถึงเกือบถึง all time high แล้ว หลายเหรียญเลยฮะตอนนี้ยังรากมะม่วงอยู่เท่าที่ผมเห็นนะฮะแล้วก็พงกหัวขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่ขึ้นนะฮะแต่โซลาร่าเนี่ยขึ้นมาก่อนมันจะมีสามเหรียญใหญ่ที่ติดหนึ่งในห้านะฮะของ Market Cap นะฮะก็จะมี Bitcoin Ethereum แล้วก็ Solana ไม่รวม บี เอ็น บี นะเออฉะนั้นสามเหรียญเนี้ยทำรูปถ้วยมาทั้งสามเหรียญเลย นะซึ่งแปลกมากไม่รู้ใครซื้อเนาะน่าคิดอยู่เหมือนกันอย่างที่บอกเราก็รู้อยู่แล้วว่าใครซื้อนะฮะเขาซื้อไว้เพื่อที่จะให้เป็น อี ที เอฟ นะฉะนั้นแล้วก็ดูกันต่อต่อไปสำหรับตัว โซลาร่านะอ่านี่โซลาร่านะอีกอันนึงฮะเป็นโซนของเอาคอยวันนี้เนี่ยไททันเองเนี่ยเขาก็เขาก็อธิบายว่าตอนนี้มันเพิ่งจะเข้านะตลาดกระทิงสำหรับ ตัวเอาคอยนะฮะอย่างที่บอกฮะว่าโซนเอาคอยที่ขึ้นมาตั้งแต่ตุลาจนถึงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยช่วงตุลาถึงกุมภาเนี่ยพอร์ตคุณโต ตอนนั้นคุณโตเท่าไหร่ ยังถือว่าน้อยนะ ยังถือว่าน้อย เพราะอะไรฮะ เพราะว่าไอ้โซนนี้ทั้งโซนเนี่ย มันคือนะ P-bull P-bull ฮะ มันแค่จุดเริ่มต้น เสร็จแล้วมันก็ย่อลงมาในลักษณะ wave สอง อย่างที่เรารู้กัน ถ้าหลายคนเนี่ยไม่ดูภาพกว้างนะ ไม่ดูภาพใหญ่ มือลั่นฮะ แล้วข่าวออกเยอะมากเลยนะบรรดาหลายคนที่มือลั่น เหตุที่เขามือลั่นเพราะไอ้นี่ไอ้เงินที่เขามาซื้อมันมีดอกเบี้ย มันเป็นเงินกู้ยืมที่มีระยะเวลาที่จำกัด เช่นเขามีเวลา สิบ วันในการกู้มาเพื่อลงทุนเนี่ยเขามาติดดอยอย่างเราไม่ได้นะ แต่จริงๆเราไม่ได้ติดดอยนะ เราซื้อแต่รากมะม่วง แต่เขาต้องรีบ take profit เพราะมันเป็นหนี้ที่มีกำหนดกำนาที่ชัดเจน ประเด็นปัญหาก็คือว่าของเราเนี่ยมันเป็นเงินที่เสียได้ เราก็ถือตอนนี้มันเป็น wave สองใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นภาพใหญ่เนี่ยจะวิตกแล้ว แล้วก็มือลั่นแล้วก็ขายละกราบบังคมทูลลาเลยนะ กลัวกำไรทิพย์ แต่ที่ไหนได้ มันกลายเป็น wave สองแล้วมันกำลังจะไป wave สามนะ ฉะนั้นเนี่ยตัวไททันเองเนี่ยเขาก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม bull run นะ เพิ่งจะเริ่มนะ เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย คุณเห็นโซนสีเขียวที่เห็นนี่ไหม นี่มันเพิ่งจะเริ่มนะเนี่ยนะ ฉะนั้นแล้วนี่นี่คือจุดเริ่มต้นล่ะนะ อ่าดูกันตอนต่อไปสำหรับตลาดเอาคอย เพราะว่า อะไรที่ไม่ใช่เหรียญนะของตัว Bitcoin ทุกเหรียญเป็นเอาคอยหมดนะ อันนี้ก็ถือว่า เข้าโซน bull run ละอ่าว่ากันไปนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่อง Bitcoin กับตัว เอ่อตัวดอลลาร์นะ เวลาหนึ่งที่ดอลลาร์มันเสื่อมค่า นะฮะ บิตคอยน์มันจะทะยานขึ้น คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน หนี้ของอเมริกาเนี่ยมันเยอะมากจนจะต้องพิมพ์แบงค์นะ เพื่อจะมาใช้หนี้ เอาหนี้ใช้หนี้วนไป วนจนกว่าจะฟองสบู่แตก แต่ถ้าเกิดมาระเบิดเมื่อไหร่มันจะสวนทางกันนะ คือ ที่คุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์บอกว่าบิตคอยน์จะเป็นหลุมหลบภัยเนี่ย นะฮะ แล้วบรรดากองทุนก็รีบหลบกันเข้ามาเนี่ย แล้วธนาคารก็อยากจะเข้าแต่ก็ติดนะฮะข้อกฎหมายที่ไบเดนก็ยับยั้งไว้นะ ซึ่งทำให้ พวกนั้นก็อาจจะใช้นอมินีในการถือแทนก็ได้นะ ประเด็นปัญหาก็คือว่า คุณดูนะ เมื่อไหร่ที่นะฮะดอลลาร์เสื่อมค่าลงนะบิตคอยน์จะเพิ่มขึ้น คุณเห็นลักษณะของมันเนี่ยสอดคล้องกันไหมนะไอ้จุดหนึ่งที่ลงจุดหนึ่งจะขึ้นนะ เมื่อมันขึ้นจุดหนึ่งมันจะลงเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะภาพที่มันเป็นเงาสะท้อนเนี่ย เงาสะท้อนให้เห็นเลย เราเลยรู้เลยว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยหนี้อเมริกายิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอเมริกาต้องปริ้นเงินเพื่อพิมพ์แบงค์มากขึ้นมากขึ้นบิตคอยน์มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมมองว่า มันเป็นข้อเท็จจริงนะมันเป็นข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วนะอ่าส่วนวิกฤตอะไรมันจะเกิดเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวคือผีซ้ำด้ำพลอยเพราะตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนมันเยอะอยู่พอสมควรนะที่จะเป็นหนี้ที่เป็นปัญหาและถ้าเกิดหนี้อเมริกาเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาหรือมันมีประเด็นมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยอย่าลืมนะคำทำนายของคนที่เอ่อทำนายนะชื่อคุณอะไรอะนะที่เป็นทำนายว่าทรัมป์จะโดนยิงที่หูอะ เขาบอกว่าอะไรนะ เอ่อทรัมป์จะโดนยิงที่หูใช่ไหมเอ่อเขาทำนายไว้ล่วงหน้าสามเดือนทรัมป์โดนยิงที่หูเขาจะก้มลงแล้วขอบคุณพระเจ้าซึ่งภาพเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นจริง เขาก็เห็นอีกว่าทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีนะแล้วเขาก็บอกอีกว่าถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเสร็จแล้วเนี่ยเออจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าถ้าคำพยากรณ์ของเขาหรือคำทำนายที่เขามีเซนส์เนี่ยมองเห็นได้เนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งอย่างแล้วมีความแม่นยำสูงเนี่ยนะฮะเขาสามารถพยากรณ์ได้ล่วงหน้าไว้สามเดือนเนี่ยและอีกสองเรื่องที่ที่เขาทำนายไว้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยเชียวหรือน่าคิดนะเอาไปคิดเอาเองนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ดูดูกันไปนะผลโพลบางทีอย่างที่บอกนะฮะคุณไปสำรวจใครเขาก็ต้องเลือกคนนั้นนะคุณ มันอยู่ที่คุณที่จะสำรวจมากกว่านะส่วนบิตคอยน์ก็ทะยานขึ้น หกหมื่นเก้าพัน หลายคนก็บอกว่าจะทะลุไหม ไม่รู้ฮะคือต้องบอกงี้ว่าไอ้ตอนที่ เยอรมันเขาขายเนี่ยนะ นะฮะตอนเยอรมันเขาขายเนี่ย เออ มันลงใช่ไหมแล้วอังคารมาพออังคารมามันก็ขึ้นสวนขึ้นฉะนั้นเนี่ยการขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยมาดูตรงนี้คืออย่างนี้ในทางทฤษฎีหรือทาง pattern เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นรูปลักษณะแบบนี้ แต่จะบอกอย่างนี้ว่าไอ้ตอนที่มันขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากดาวเล็กๆเช่นดาวอาทิตย์ต้องพฤหัสพุธต้องจันทร์นะไอ้โตไอ้โซนนี้ทั้งโซนเนี่ยมันนับตั้งแต่อังคารย้ายใช่ไหมอังคารย้ายต้องศุกร์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะตั้งแต่วันที่อังคารย้ายต้องศุกร์ตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบห้าสิงหา ผมก็กลัวว่ามันไปถึงยี่สิบห้าสิงหาแล้วมันก็มีข่าวฝัดออกมาทำให้มันลงอีกรอบหนึ่ง คือมันอาจจะยังไม่มันอาจจะยังไม่จบไง หมายความว่ามันขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมอาจจะทะลุหลอกไปนิดนึงแล้วก็ลงมาอีกหน่อยนะฮะแล้วก็กลับขึ้นไปอาจจะมีข่าวฝัดอยู่เวิร์กนี้ผมว่านะนักการเมืองเขาไม่อยากให้ขึ้นตอนนี้เพราะมันขึ้นก่อนเลือกตั้ง ถ้ามันขึ้นก่อนเลือกตั้งนี่เดี๋ยวหลังเลือกตั้งมันจะแป๊กไงนะเอ่อการลดดอกเบี้ยนี่ขนาดตัวทรัมป์เองยังพูดเลยบอกว่าไปลดหลังเลือกตั้งนะอย่ามาลดอะไรกันก่อนเลือกตั้งเพราะอะไรฮะเพราะเขาต้องการที่จะไม่ให้เรื่องพวกนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองก็ดูกันไปนะสำหรับตัวราคาบิตคอยน์นะฮะอันนี้ก็เป็นโซนใครที่มีของ แจสมี่นะทรงดูดีอยู่พอสมควรนะในลักษณะที่จะเป็นขาขึ้นต่อ ส่วนเหรียญด็อกนะด็อกก็ลงมานะอาจจะออกข้างไปสักพักแล้วก็ขึ้นนะอ่าอาจจะเป้าหมายเลยนะฮะทุกคนมองที่หนึ่งดอลหมดแล้วฮะอันนี้เป็นตัวด็อกนะ อันนี้เป็นการใช้ USTC นะเป็นหลักประกันในการสร้าง stablecoin นะอันนี้ก็เป็นโซนฮะจริงๆตัวพี่กิ้งก่าเองเนี่ยก็มองเหมือนตัว Mac นะคือคุณมีเวลาในช่วงนี้ในการ take profit นะมีอยู่ห้าร้อยหกสิบวัน เมื่อวานนี้ตัว Mac เขาบอกห้า ห้าร้อยวันใช่ไหมห้าร้อยวันในการ take profit นะก็คือจะอยู่ในโซนของ bull run ฉะนั้นเนี่ยตัวพี่กิ้งก่าเองเนี่ยนะเขาบอกว่าโซนของมันเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบวันนะเออจะมองเพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบวันอันนั้นห้าร้อยอันนี้หกสิบนะเขาก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งขายมันแค่จุดเริ่มต้นอ่า ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นดัชนีดอลลาร์นะจะสวนทางกับราคาบิตคอยน์เสมอ อ่านี่เป็นนะมีคนให้โหวตนะผมก็โหวตลูน่านะรู้สึกจะแพ้ Baby Doge นะว่ากันไปรู้สึกว่าคนที่ติดตามทวิตเตอร์คนนี้นี่ Baby Doge จะเยอะกว่าลูน่านะลูน่าโหวตไปสามสิบนะ Baby Doge โหวตไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น Doge นะฮะจริงๆคนนี้เนี่ยพยากรณ์พร้อมให้วันที่ด้วยนะ เขาบอกว่าตัว Doge เนี่ยนะฮะจะถึงนะฮะเก้าเอ่อแปดสิบสามดอลลาร์เอ่อแปดสิบสาม แปดสิบเก้าเซน หรือ ศูนย์จุดแปดเก้า ดอลลาร์สหรัฐในเดือนพฤศจิกา นะฮะเดือนพฤศจิกานะเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกาจะขึ้นถึงนี้นะอันนี้ Doge นะเออใครที่ถือ Doge อยู่นะฮะพฤศจิกา นะฮะถ้าเชื่อคนนี้นะ อาจารย์เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็น master นะ master เคโนบิอ่ะ เขาบอกว่าจะขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเก้า ดอลลาร์สหรัฐในเดือนพฤศจิกา จะขึ้นนะฮะถึงสองดอลลาร์สองดอลลาร์นะ สองจุดสอง ดอลลาร์เนี่ยภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า และนะจะขึ้นถึง หกจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐใน สิ้นเดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า จริงๆเนี่ยพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยมันเป็นโซน bull run กระทิงหนึ่งอยู่แล้ว ถูกไหมฮะผมก็พูดมาหลายรอบมากเลยนะพูดจนท่องได้แล้วตอนนี้นะฮะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยไอ้โซนนี้มันเป็นโซน bull run อยู่แล้วส่วนมันจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็อยู่แต่ความ FOMO ของเหรียญนะแล้วถ้าเกิดตัวเอ่อ X Payment ของ Elon เนี่ยเขาใช้นะ Doge เป็นสกุลเงินประจำแพลตฟอร์มเนี่ยก็ขึ้นแน่นอนนะก็ดูกันไปแล้วก็ต้องดูหลังจากนี้นี่เป็นความรู้วิชาโหรนะดาวมฤตยูทำให้เป็นเศรษฐีได้อย่างไรอ่าคนที่ชื่นชอบวิชาโหรก็ดูเอานะ เหรียญนะฮะที่มีความเชื่อมั่นสูงมีอยู่ทั้งหมดห้าเหรียญด้วยกันนี่เป็นความกาวนะ ก็มีเปเป้ชิบะนะฮะ อันนี้เหรียญเออ เห็นมีคนบอกให้ผมช่วยดูนะจริงๆผมมีอยู่สามเหรียญนะเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนี้อันนี้ผมไม่ได้สนใจและเหรียญนี้ก็ไม่ได้สนใจนะคุณสนใจคุณไปศึกษารายละเอียดเอานะอันนี้เป็นเรื่องเหรียญมีมนะที่เอ่อที่มีเขาบอกมีความเชื่อมั่นสูงเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นเหตุผลเขาต้องไปดูนะฮะว่าในอดีตเนี่ยเขาทายแม่นไหม ถ้าในอดีตเนี่ยเขาให้นะเขาให้ราคาที่แม่นยำใน bull run รอบที่แล้วก็น่าเชื่อนะแต่ถ้าเกิดเขาให้ข้อเท็จจริงรอบที่แล้วไม่แม่นเนี่ยไปเชื่ออีกก็ไม่แม่นบางคนบอกอาจารย์ต้นก็ไม่แม่นนะลูน่าหนึ่งบาทเนี่ยเออคือถึงแม้ลูน่าไม่หนึ่งบาทนะแต่การขึ้นมันก็อยู่ในบล็อกของเราตอนนี้ต้องรอบล็อกเนี้ยบล็อกเนี้ยมันระยะสั้นมากเลยนะสิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบห้าสิงหา บางคนบอกแม่นแต่บิตคอยนะไม่แม่นลูน่าเลยเหมือนกันนะเออก็แล้วแต่จะเชื่อนะฮะประเด็นปัญหาก็คือตราบใดมันยังไม่จบเนาะวันที่ยี่สิบห้าก็ต้องดูกันไปเดือนสิงหาจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเออแต่ประเด็นปัญหาคืออย่างนี้ ถึงคุณจะไม่เชื่อวิชาโหรนะแต่ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่ายังไง Terraform Labs ก็ต้องเผา และการเผาสามเหรียญพร้อมกันเนี่ยมีผลต่อราคาแน่นอนไม่มากก็น้อยนะฉะนั้นคุณดูไปเพราะการเผานี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเผาในลักษณะธุรกรรม เป็นการเผาโดยฝีมือมนุษย์แล้วก็มากกว่าที่ตัว Binance เผาในทุกๆเดือนด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยการเผาครั้งนี้เนี่ยเป็นการเผาตามคำพิพากษามี deadline เป็นที่ชัดเจนนะไม่ได้เป็นการกาวแบบสัวๆมั่วๆนะฮะเพียงแค่จำนวนนะฮะการเผาอาจจะ บางคนอาจจะแป๊กอยู่บ้างหรือบางคนอาจจะผิดหวังอยู่บ้างหรืออาจจะไม่ผิดหวังหรืออาจจะโอเวอร์ก็ได้เรื่องพวกนี้ high risk high return นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออคุณเสี่ยงมากคุณก็ได้กำไรมากก็แล้วแต่นะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ